นะครับรบกวนท่านได้เข้ามาในพื้นที่นะครับรัฐมนตรีก็จะมอบนะครับสวนหย่อมให้แก่สารวัตรคลอง
เป็นคนพื้นที่ตั้งแต่เกิดจะจำได้ว่าคลองบ้านเราสมัยก่อนมีหางยาว
คลองจะสวย ด้วยสารวัตรคลองรวมสิบคลอง ประชาชนที่ใช้ น้ำพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในโอกาสต่อไป ในโอกาสนี้กับผมในนามตัวแทนสารวัตรคลอง
วันนี้รู้สึก ดีใจค่ะที่ได้มาที่คลองสามวาอีกครั้งหนึ่งนะคะมาในงานที่มีการส่งมอบพิธีสวนหย่อมริมคลองสามวาก็ถือว่าเป็นโครงการที่ต่อยอดจากโครงการร่วมแรงไทยรักษาน้ำใสทุกคูคลองที่รัฐบาลได้มอบให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ดำเนินการทำงานร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคภาคประชาชนเพื่อให้เกิดการพัฒนาแล้วก็ดูแลคูคลองทุกคูคลองให้สามารถที่จะให้ระบบนิเวศนั้นกลับมาแล้วก็ไม่ตื้นเขินแล้วที่สำคัญก็จะได้ช่วยเราในการแก้ปัญหาการระบายน้ำต่างๆของพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะจริงๆแล้วต้องเรียนว่าถ้าทุกท่านยังจำได้ว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นสภาพคลองนี้มีแต่คลองที่เรียกว่ามี ไม่สามารถที่จะให้น้ำไหลผ่านได้สิ่งที่ดีใจเราได้เห็นแล้วระบบนิเวศกลับมานะคะแต่วันนี้ก็ต้องเรียนว่าต้องขอขอบคุณสารวัตรคลองแล้วก็พี่น้องชุมชนชาวสามสามวาทุกท่านนะคะคลองสามวาทุกท่านว่าได้มีการพัฒนาคูคลองนี้ร่วมกับทางกระทรวงการคลังนะคะฉันดีใจมากค่ะที่เห็นพื้นที่นี้ได้ใช้ประโยชน์หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมให้พี่น้องชุมชนได้พักผ่อนหย่อนใจ นะคะแล้วก็เรามีการ ทำพัฒนาในพื้นที่อยู่ริมคลองนี้ถ้าทำดีๆต้องกราบเรียนพี่น้องชุมชนว่า ถ้าเห็นทุกคลองนี้มีการพัฒนาแบบนี้อย่างต่อเนื่อง เราอาจจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะคะแล้วก็ เรายังมีการปลูกผักสวนครัวซึ่งดิฉันก็สนับสนุนค่ะอยากให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะการปลูกผักสวนครัวนี้นอกจากพี่น้องประชาชนจะได้ทาน ผักพืชแล้วต่างๆที่มีประโยชน์แล้วก็สดแล้วนะคะก็ในที่สุดอาจจะสามารถที่จะทำเป็นชุมชนที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถซื้อสินค้าซื้อผักพืชการเกษตรต่างๆที่ใช้ในครัวเรือนที่จำเป็นบางอย่างได้ในราคาที่ถูกลงนะคะนี่ก็เรียนว่าขอชื่นชมค่ะแล้วก็ขออนุญาตว่าที่นี่อยากเห็นคลองสามวาที่นี่เป็นต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์กับชุมชนอย่างแท้จริงค่ะนะคะก็สุดท้ายนี้ฉันก็ต้องขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานที่แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชน พี่น้องชาวคลองสามวา สารวัตรคลองทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็ง แล้วก็เป็นพลังแข็งแรงเช่นนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ถือโอกาสนี้ขอส่งมอบพื้นที่ให้แก่ชุมชนคลองสามวาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับต้องขอบคุณครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ นะครับในบริเวณที่ท่านได้ยืนอยู่นะครับ ก็จะตั้งแถวบริเวณนี้ได้นะครับ สูกล้องลงหน่อยสู หนูหัว หัวแล้วเนี่ย
นะคะก็ถอยนะคะ
อนุศักดิ์เล็กอุทัยนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านสุพร อัฏฐาวงศ์